นัดกันยามเช้าคุยกัน9 โมง กับนานาสาระสิ่งรอบตัว ข่าวสารชาวเกษตรที่คุณและใครๆก็ทำได้ ในรายการคุยกัน9 โมง ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทางสถานีวิทยุมก.และเครือข่าย ช่วงสาระน่ารู้คู่ใจเกษตรกร
สวัสดีค่ะ เข้าสู่คุยกัน9โมงนะคะ ในช่วงสาระน่ารู้คู่ใจเกษตรกรค่ะ วันนี้ เราก็จะมาพูดคุยกันนะคะ ในเรื่องของภาคการเกษตรกับอาจารย์ทองธรรมดากันค่ะ เดี๋ยวต้อนรับอาจารย์กันก่อนนะคะ อาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีค่ะ อาจารย์ทองคะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะ อาจารย์ค่ะ วันนี้ก็อากาศเริ่มเย็นมาอีกแล้วนะคะ ที่กรุงเทพมหานครค่ะ ก็คิดว่าที่โคราชนะคะ ก็ยังคงมีอากาศเย็นกันอยู่ใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
มาเช้าก็ 14 องศา ก็กำลังดี
ค่ะ
แต่จริงๆ
กำลังดีค่ะ
ก็เย็นนะ 14 องศา
ค่ะ
ครับผม
ค่ะอาจารย์ค่ะ ลมก็แรงเหมือนเดิมนะคะอาจารย์
เย็นครับครับผม
ค่ะก็ในช่วงนี้นะคะอาจารย์คะเราก็มา รู้จักกับเรื่องราวของจุลินทรีย์กันบ้างดีกว่านะคะ คราวที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วค่ะ เราได้พูดถึงเรื่องของปัญหาของพี่น้องเกษตรกรนะคะ ที่ผลไม้อย่างมะยงชิดนะคะ ติดดอกแล้วร่วงหล่นลงมานะคะ อาจารย์ วันนี้เราก็มี มาถึงคำถามของพี่น้องเกษตรกรอีกที่มักจะถามกันเรื่องของจุลินทรีย์บ้างนะคะ ที่เรา ค้างคากันไว้นะคะ ในเรื่องของจุลินทรีย์บริสุทธิ์ มีความเชื่อว่าจะต้องล่อจากป่าลึกหรือว่าจากถ้ำจริงหรือเปล่านะคะ ถึงจะบริสุทธิ์แท้จริงค่ะอาจารย์คะวันนี้เรามาคุยเรื่องราวเหล่านี้กันนะคะ อาจารย์คะ
จริงๆแล้วเรื่องจุลินทรีย์ถ้าจะคุยกันจริงๆต้องคุยกันเป็นเดือนนะครับ
อ๋อค่ะอาจารย์
เพราะว่ามันมีหลากหลายมากมายเหลือเกินนะครับแล้วก็มีแง่มุมต่างๆให้คุยเยอะมาก
อืม
นะครับ
อืม ค่ะอาจารย์
ถ้า ไปลึกมากๆหลายคนก็อาจจะเบื่อเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่เราก็จะไม่ค่อยคุ้น วันนี้ก็เลยสรุปย่อๆแล้วก็เอาเรื่องที่ว่าเราคุ้นเคยแล้วก็ใช้กันอยู่
ค่ะ
อย่างนั้นดีกว่าครับ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าไป
ได้ค่ะ
ลงลึกเกินไปเนี่ยมันบางทีมันก็น่าเบื่อแล้วมันไม่ได้ใช้ฟังไปก็แค่นั้น
อื
นะครับ ทีนี้
มค่ะ
ก่อนอื่นเนี่ยเรามารู้จักกับจุลินทรีย์ซะก่อนว่าจุลินทรีย์แล้วมันคืออะไร นะครับคำว่าจุลินทรีย์เนี่ยนะฮะจริงๆเนี่ยบาง
ค่ะ
ถ้าเป็นภาษาทั่วไปเนี่ยเขาจะมีหลายคำเรียกเช่น จุลชีพจุลชีวันจุลชีวินนะครับ หรือจริงๆภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า
ค่ะ
microorganism นะครับ ซึ่งแปลว่าจุลินทรีย์ก็เป็นคำรวม
ค่ะ
นะครับซึ่งก็คือหมายถึงว่าสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก
อืม
นะฮะอย่างที่เราท่องกันมาตั้งแต่สมัยเรียนตั้งแต่ชั้นประถม
ค่ะ ค่ะ
กลางๆนะเราก็ท่องกันอยู่เรื่อยๆว่าจุลินทรีย์คือสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก
มีชีวิตขนาดเล็กค่ะ
ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าต้องใช้กล้องจุลทรรศน์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อันนี้มาจากหนังสือจริงๆนะคะอาจารย์ท่องแบบนี้จริงๆ ค่ะ
นะครับแล้วพอต่อมาพอเรียนสูงขึ้นเราก็เริ่มมารู้จักว่าไอจุลินทรีย์ต่างๆเนี่ยมันคืออะไร
ค่ะ
นะครับแล้ว
ค่ะ
มันมีประโยชน์หรือโทษอย่างไรนะฮะว่าจริงๆแล้วจุลินทรีย์เนี่ยมันมีทั้งประโยชน์แล้วก็โทษนะครับแล้วก็
ค่ะ อืม
จุลินทรีย์เนี่ยมันอยู่ในทุกที่นะฮะ อยู่ในทุกหนทุกแห่งนะครับ
ค่ะ
อยู่ในสภาพแวดล้อมต่างๆนะครับกระทั่งว่าอยู่ในทะเลลึกอยู่ในภูเขาไฟ นะครับหรืออยู่ในที่ที่ไม่มีอากาศเลยก็ได้
อืม
นะครับอยู่ในสภาพที่
ค่ะ
อยู่ในขั้วโลกเหนือสภาพอากาศที่เย็นจัด นะครับมันอยู่ได้หมดนะฮะก็คือมันมีหลากหลายชนิดของจุลินทรีย์นะครับที่เรารู้จักกันกว้างๆนะที่เราแบ่งๆกันไว้ก็อย่างเช่น จะแบ่งเป็นพวกไวรัสนะฮะก็ถือว่าเป็นจุลินทรีย์ชนิดหนึ่งนะครับและไวรัสตอนนี้ที่เรารู้จักกันดีแล้วก็ทำความลำบากให้กับคนทั่วโลกก็คือ
อืม
ไวรัสโควิดนะครับ
ค่ะอาจารย์นี่ก็เป็นจุลินทรีย์เหมือนกันนะ
นะฮะก็เป็น เป็นจุลินทรีย์เป็นจุลชีพชนิดหนึ่งนะครับที่เป็นเชื้อโรคนะครับ
ค่ะ
อันที่สองก็อย่างเช่นแบคทีเรีย นะครับก็เป็นจุลินทรีย์อีกชนิดหนึ่งนะครับทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องแบคทีเรียเนี่ยถ้าเราจะคุ้นเคยกันดีก็อย่างเช่นแลคโตบาซิลัส
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ อ่าใช่ใช่
บาซิลัสทูรินเจนซิสอะไรพวกนี้นะฮะอันนี้ก็เป็นจุลินทรีย์ที่เป็นประเภทของแบคทีเรีย
ค่ะ
นะครับเป็นจุลินทรีย์ที่เราจะคุ้นหูแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นประโยชน์นะครับเป็นจุลินทรีย์ที่สามารถผลิตกรดแลคติก
อืม
ต่างๆนะฮะรวมไปถึงจุลินทรีย์พวกเชื้อไรโซเบียมต่างๆเนี่ยเราถือว่าจัดอยู่ในกลุ่มแบคทีเรียทั้งหมด นะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็มันจะมีพวกโปรโตซัวนะครับโปรโตซัวพวกสาหร่ายสีเขียวแกนน้ำเงินพวกเชื้อราต่างๆนะครับพวกนี้จัดอยู่ในจุลินทรีย์ทั้งหมดนะครับแต่ถ้าแบ่งตามภาษาชาวบ้าน นะครับ
ค่ะ
ชาวบ้านที่รู้จักกันก็คือจุลินทรีย์ที่ต้องการอากาศ กับจุลินทรีย์ที่ไม่ต้องการอากาศ
อื
นะฮะอันนี้แบบชาวบ้านเลยเนาะนะครับไม่เอาหลักวิชาการเอาเป็นแบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับ
ม ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วจุลินทรีย์ที่คนรู้จักกันเยอะมากๆก็คือจุลินทรีย์ EM นะครับ
อืม
EM ก็คือย่อมาจาก Effective Microorganism นะครับซึ่งแปลว่าเป็นจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพ นะครับซึ่งค้นพบโดยดร.ฮิงะนะครับของประเทศญี่ปุ่น นะครับ อันนั้นก็คือเป็นจุลินทรีย์ที่เขาเรียกว่าเป็นจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพ ประกอบไปด้วย3กลุ่มด้วยกันนะฮะ
ค่ะ
EM ก็จะมี 3กลุ่ม
ค่ะ
อันดับแรกเลยก็จะเป็นกลุ่มจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นะครับซึ่งบ้านเราก็เอามาทำเรื่องของอะไรจุลินทรีย์น้ำหมักสังเคราะห์แสงที่เอาไป
อืม
เอาไข่เอากะปิเอาชูรสใส่ลงไปแล้วก็ใส่ลงไปในขวดน้ำเอาไปตากแดดจนเป็นสีแดงๆนะครับ
ค่ะ
เราก็ไปเรียกว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกัน นะครับ
ค่ะ
กลุ่มที่สองของ EM ก็จะเป็นกลุ่ม ที่จุลินทรีย์ที่สร้างกรดแลคติกนะครับ อันนี้ก็มีทั้งประโยชน์และก็โทษนะครับ ก็คือมีทั้งเป็นที่เป็นเชื้อโรคก็มีทั้งที่เป็นเชื้อจุลินทรีย์ที่จะช่วย
อืม
ด้านการเกษตรก็มีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อันที่สามที่เรารู้จักกันก็คือจุลินทรีย์ที่เป็นพวกยีสต์ พวก หมักต่างๆนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของแอลกอฮอล์เรื่องของเหล้าต่างๆนะครับตรงนี้ก็จะอยู่ในส่วนรวมของ EM นะซึ่งเขาค้นพบออกมานะครับทีนี้อย่างที่คุณบุตริกาพูดไปทีแรกว่าไอ้จุลินทรีย์บริสุทธิ์ นะครับที่ต้องไปล่อออกมาจากในถ้ำหรือในป่าลึกๆเนี่ย อันนั้นเป็นจุลินทรีย์พื้นบ้าน นะครับซึ่ง
อืม
ภาษาอังกฤษก็ย่อว่า IMO นะครับหรือคำเต็มมันก็คือ
ค่ะ
Indigenous Organism นะครับ จุลินทรีย์พื้นบ้านนะครับก็จะเป็นชาวเกาหลีที่เข้ามาในประเทศไทยแล้วก็เอาจุลินทรีย์กลุ่มนี้เข้ามาเผยแพร่ในประเทศไทย นะครับตั้งแต่ปีประมาณปี
อืม
ถ้าจำไม่ผิดนี่ประมาณปี2627อะไรประมาณนู้นนะฮะก็
อ๋อค่ะ
คือว่า
ได้
30-40 ปีแล้ว นะครับเป็นจุลินทรีย์พื้นบ้านนะครับแล้วก็มีการตั้งทฤษฎีขึ้นมาก็คือ
ค่ะ
เวลาเราสามารถทำเองได้กลุ่มจุลินทรีย์พื้นบ้านโดยการไปเก็บเอาอย่างเช่นยอดผักต่างๆ นะครับแต่ต้องเก็บก่อนที่พระอาทิตย์ขึ้น นะครับแล้วก็เอายอดผัก3 กิโล เอาน้ำตาล1 กิโล นะครับเอายอดผักมาหั่นเอาน้ำตาลเข้าคลุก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 แล้วก็ใส่ในภาชนะที่มีฝาปิด นะครับทิ้งไว้ประมาณสัก1 เดือน ก็จะมีน้ำใสๆออกมาน้ำไม่ใช่ใสๆเนาะจะเป็นน้ำออกสีขุ่นๆสีน้ำตาลแล้วแต่ชนิดของพืชที่เรามาหมัก
ค่ะ
นะครับเราก็เรียกว่าจุลินทรีย์พื้นบ้านหรือ IMO นะครับซึ่งตอนหลังเนี่ยก็มีหลายคนก็ไปทดสอบโดยการเอาไป ฉีดในต้นไม้ในพืชผักผลไม้ต่างๆนะครับโดยการเอามาเจือจางกับน้ำแล้วก็ไปฉีดก็ปรากฏว่ามันไปช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตของพืชได้ นะครับก็เลยเป็นที่ฮือฮานะครับจนกระทั่งมาเป็นที่มาของน้ำหมักสูตรต่างๆนะครับอันนี้ก็คือเท้าความให้ฟัง
อืม
นะครับอย่างเช่นน้ำหมักที่เราได้ยินทั่วๆไปก็อย่างของพวกพอดอทั้งหลายนะครับหรือรวมไปถึงน้ำหมักที่เราได้ยินบ่อยๆก็คือน้ำหมักป้าเชง
ค่ะ
นะขออนุญาตพาดพิงนะครับเพราะว่าป้าเชงนี่ท่านทำน้ำหมักไว้เยอะ
ค่ะ <chuckles> เราเป็นที่รู้จักค่ะอาจารย์ค่ะ
นะครับ
อ่า
นะครับอันนี้ก็คือเป็นลักษณะของจุลินทรีย์พื้นบ้านนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ก็มีคนคิดว่าไอ้จุลินทรีย์ที่เรามาทำการหมักขึ้นมาเองเนี่ย มันอาจจะไม่บริสุทธิ์ นะครับเพราะว่าการหมักจริงๆเนี่ยหรือพวก
อืม
ที่ในห้องทดลองเนี่ย โดยเฉพาะนักวิชาการเนี่ยการที่เราจะแยกกลุ่มจุลินทรีย์ต่างๆเนี่ยมันต้อง แยกในห้องแลบนะฮะห้องปลอดเชื้อนะครับ
ค่ะ
จะต้องมีการเครื่องมือทุกชนิดจะต้องมีการฆ่าเชื้อไม่ว่าโดยแอลกอฮอล์หรือการเอาไปเผาไฟ นะฮะหลายคนคงนึกภาพออกช่วงที่เราจะเขี่ยเชื้อเห็ดอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
เขาจะต้องอยู่ในตู้ปลอดเชื้อนะครับ แล้วก็จะต้องลนเครื่องมือเนี่ยจะต้องลนไฟเช็ดแอลกอฮอล์ลนไฟอย่างดีเพื่อไม่ให้มีการปนเปื้อนของจุลินทรีย์ที่เป็นโทษ นะครับ
อืม
ทีนี้หลายคนก็คิดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะได้จุลินทรีย์บริสุทธิ์เนี่ยเราก็ต้องเข้าไปเอาในถ้ำลึกๆซึ่ง มันไม่มีสิ่งมีชีวิตอย่างอื่นเข้าไปในถ้ำ มันจะได้
ค่ะ
ไม่มีอะไรไปปนเปื้อน นะครับหรือในป่าลึกๆไม่รู้ถึงป่าหิมพานต์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ
อืม <chuckles>
นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าตามความเชื่อของเขาเนี่ยเขาเชื่อว่าจริง แต่ถ้าเอามาทดลองทางวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยมันไม่จริงนะครับเพราะจุลินทรีย์เนี่ยแต่ละที่เนี่ยโดยเฉพาะเป็นสภาพเปิด
อืม ค่ะ
ก็คือไม่ได้ทดลองในห้องแลบเนี่ยมันเป็นจุลินทรีย์ปนเปื้อนทั้งหมดครับ นะครับต่อให้ท่านไปล่อมาจากใต้มหาสมุทรด้วย
ค่ะ
นะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็น อะไรละแก่นของโลก นะครับหรือกระทั่งขั้วโลกต่างๆมันก็เป็นที่เปิดทั้งหมด ที่เปิดก็จะมีจุลินทรีย์อย่างอื่นผสมรวมอยู่ทั้งหมดนอกจากท่านมาแยกเชื้อ นะครับถ้าอย่างนั้นนะโอเคอยู่นะครับฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยคำว่าจุลินทรีย์ เลยหลักการเลยเนี่ยก็คือสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก
ค่ะ
หน้าที่ของมัน หน้าที่หลักของจุลินทรีย์คือย่อยสลายอินทรีย์วัตถุ นะครับส่วนอินทรีย์วัตถุที่จะให้มันย่อยเนี่ย อาจจะเป็นพวกอินทรีย์วัตถุต่างๆอย่างเช่นการทำปุ๋ยหมักน้ำหมัก
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
หรือกระทั่งเชื้อโรค
อืม
อันนี้ก็เริ่ม
ค่ะอาจารย์
เฉพาะเจาะจงแล้วอย่างเช่นจุลินทรีย์ไตรโคเดอร์มา
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อ๋อ
จุลินทรีย์ไตรโคเดอร์มาเนี่ยพวกเรารู้จักกันดีว่ามันสามารถที่จะไปฆ่าเชื้อไฟทอปธอร่าได้ก็คือมันไปกินไฟทอปธอร่า ไปย่อยสลายตัวไฟทอปธอร่าจนกระทั่งตายไป นะครับหน้าที่มันก็คือไปย่อยหรือไปฆ่า
ค่ะ
นะครับ อันเนี้ยหรือจุลินทรีย์คีโตเมียมนะครับหรือเชื้อพอดอต่างๆของพัฒนาที่ดิน
ค่ะ
นะครับไม่ว่าพอดอ1ที่เรามาทำปุ๋ยหมักแห้ง
ค่ะ
นะครับพอดอ2นะครับที่เราทำปุ๋ยน้ำ
อืม
นะครับ นะอย่างเงี้ยนะครับพวกนี้เนี่ยก็คือ เป็นจุลินทรีย์นะครับที่เราเริ่มแยกประเภทแล้ว นะครับ ไม่ใช่เป็นลักษณะ EM ละ EM คือลักษณะของจุลินทรีย์รวม นะครับหมายถึงจุลินทรีย์หลายๆชนิดรวมกันแต่เขาเน้นว่าเป็นจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพ นะครับ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เกษตรกรเนี่ย จะต้องเอามาใช้หรือจะต้องเอามาช่วยในเรื่องของการเกษตรเนี่ยเราจะต้องเข้าใจก่อนว่าจริงๆแล้วหน้าที่ของจุลินทรีย์ก็คือ ไปช่วยย่อยสลาย ส่วนจะย่อยสลายอะไรนั้นก็แล้วแต่ชนิดของจุลินทรีย์ นะครับนั้นอย่างเช่นจุลินทรีย์อย่างที่ผมบอกไปอย่างไตรโคเดอร์มาก็คือไปย่อยสลายเชื้อโรคเชื้อไฟทอปธอร่า นะครับ
ค่ะ
หรืออย่างจุลินทรีย์พอดหนึ่งก็ไปช่วยย่อยสลายอินทรีย์วัตถุ นะครับเนี่ยหรือกระทั่งพวกจุลินทรีย์พวก อะไรล่ะ แลคโตบาซิลัสนะครับ
ค่ะ
ก็ไปช่วย
อืม
ขับลมในกระเพาะไปช่วยย่อยอาหารลดการท้องอืดท้องเฟ้อ นะครับ
ค่ะ
จุลินทรีย์อะไรอีกเยอะแยะนะครับที่เรารู้จักกันนะครับเนี่ยอันเนี้ยเราจะต้องเข้าใจก่อนว่าหน้าที่ของจุลินทรีย์คือตรงนี้ ทีนี้ถามว่าตัวจุลินทรีย์เองเนี่ยมันเป็นธาตุอาหารไหม
อืม อืม
นะครับ เพราะว่าเกษตรกรไปเข้าใจผิดบอกว่าจุลินทรีย์ก็เป็นไปช่วยทำให้ต้นไม้โต นะครับจุลินทรีย์ช่วยไม่ได้ครับ
ค่ะ
เพราะว่าหน้าที่ของมันเนี่ยก็คือไปย่อย
อืม
มีหน้าที่ย่อยไม่ได้มีหน้าที่ไปช่วยให้โต มันจะมีหน้ามันจะช่วยให้โตเป็นผลพลอยได้ครับคุณบุญสริกา
อืม ค่ะ
อย่างเช่น
ค่ะอาจารย์
มันไปย่อยอินทรีย์วัตถุ ย่อยพวกเศษปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักเศษซากพืชซากสัตว์จนกระทั่งย่อยสลายผุพังจนกระทั่งมันอยู่ในโมเลกุลที่เล็กมาก แล้วเป็นสารละลายออกมา แล้วรากดูดไปใช้
อา
นะฮะ
ค่ะ
อันนี้คือประโยชน์ของจุลินทรีย์ที่ไปย่อย นะครับตัวจุลินทรีย์เองถ้าท่านเอาไปฉีดบนต้นไม้
อืม
มันไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยทั้งสิ้น นะครับ
ค่ะอาจารย์
นอกจากว่าเป็นจุลินทรีย์ที่ไปฆ่าเชื้อโรคเชื้อราบนต้นไม้ อันนั้นมันก็คือจะไปฆ่าหรือไปย่อยเชื้อราที่เป็นโรคของต้นไม้
อืม อืม
นะครับแต่ถ้าเป็นต้นไม้ที่ไม่ได้เป็นโรคต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ที่ยังสดอยู่ยังเขียวอยู่ไม่มีโรคด้วยท่านเอาจุลินทรีย์ไปฉีดไปลดมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร
ค่ะ
เพราะว่ามันจะต้องไปย่อยซากเศษต่างๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือเชื้อโรคต่างๆพอมันไม่มีสิ่งพวกนี้มันก็เป็น มันพอเราไปฉีดไปอะไรมันก็แห้งไปมันก็หายไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็จะต้องเข้าใจนะครับว่าจุลินทรีย์เนี่ยมันมีผลพลอยได้ ในกรณีถ้าเราทำเกษตรเช่นที่เรารู้จักกันก็อย่างเช่นพวกน้ำหมักสูตรต่างๆนะครับไม่ว่าพี่น้องจะไปเอาเศษผักเศษผลไม้เศษอาหารต่างๆที่เราทานเหลือเนี่ยเอามาใส่ถังแล้วก็เอาเชื้อจุลินทรีย์ไม่ว่าจะเป็น EM เป็นพอดอต่างๆเนี่ยหรือน้ำหมักต่างๆที่เราใส่ลงไปเนี่ยเพื่อย่อยสลายสิ่งที่ผมว่าไปเมื่อกี้เนี่ย ให้มันอยู่ในรูปสารละลายที่พืชสามารถดูดไปใช้ได้
อืม
นะครับ ฉะนั้นประโยชน์มันคือตรงนั้นแต่ตัวจุลินทรีย์เองเนี่ยมันไม่ได้
อืม ค่ะ
มีธาตุอาหารไม่ได้มีอะไรเลย นะครับมันมีหน้าที่ไปย่อยเฉยๆอันหลายคนบอกเอาจุลินทรีย์ไปลดแล้วทำให้ต้นไม้โต
อืม ค่ะ อา
โตไม่ได้ล่ะครับ
อ๋อ
มันต้อง เข้าใจว่า
แบบเปลี่ยนไม่ได้ค่ะอืม
คุณเอาจุลินทรีย์ที่ย่อยอะไรไปลด อย่างเช่นจุลินทรีย์ย่อยเศษอาหารแล้วคุณเอาเศษอาหารมาไปลดต้นไม้โอเค อันนี้เกิดประโยชน์แน่เพราะในเศษอาหารมีธาตุอาหารอยู่
อืม
นะครับ
ค่ะ
อันนี้เราต้องเข้าใจตรงนี้นะครับไม่ใช่อึกอักอึกอักก็จุลินทรีย์นะครับหลายคนเนี่ยเคยได้ยิน เรื่องของจุลินทรีย์จาวปลวกจุลินทรีย์หน่อกล้วย
ค่ะ
นะครับ
อืม
อันนี้เนี่ยเราก็สนับสนุนนะฮะให้ทำเพราะอย่างในจุลินทรีย์จาวปลวกเราไปขุดเอาปลวกมาแล้วก็เอาน้ำย่อยใส่ลงไปเพื่อย่อย เศษของจาวปลวกออกมาในจาวปลวกมันก็คือรังปลวกเนี่ยมันก็มีส่วนผสมของดินที่ปลวกไปเอามาทำรังแล้วก็มี น้ำลายของปลวก นะครับซึ่งน้ำลายของปลวกก็เป็นจุลินทรีย์ชนิดหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับดังนั้นมันก็จะพอมีประโยชน์เรื่องของธาตุอาหารอยู่บ้าง นะครับหรืออย่างจุลินทรีย์หน่อกล้วยเนี่ยมันก็จะช่วยย่อยหน่อกล้วย ทีนี้กล้วยเนี่ยโดยธรรมชาติของกล้วยเนี่ย ต้นกล้วยหรือไส้กล้วยพวกนี้มันก็จะมีธาตุอาหารอยู่ นะครับเพื่อบำรุงต้นมันเนี่ยพอเรามาย่อยพวกธาตุอาหารต่างๆมันก็มาอยู่ในน้ำหมักที่เราย่อยแล้วเราไปรดต้นไม้นะอย่างเงี้ยมันก็เกิดประโยชน์และอย่างกล้วยเนี่ยมันมีรสฝาดเฝื่อนมันก็สามารถป้องกันเชื้อราได้ระดับหนึ่ง
อืม ค่ะ
นะครับดังนั้นเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
เวลาที่เราเอาไปฉีดเอาไปรดเนี่ยมันก็จะทำให้การเกิดเชื้อราเนี่ยมันยากขึ้น นะครับ
อืม
หรืออย่างบางคนที่ทำเขาเรียกฮอร์โมนไข่ นะครับก็คือไปเอาไข่มาหมักเข้ามาอะไรเข้าแล้วก็ไปฉีดต้นไม้อันในไข่ก็จะมีฟอสฟอรัสมีแคลเซียมมีธาตุอาหารต่างๆก็ไปช่วยบำรุงต้นไม้ได้
ค่ะ
นะครับ
อืม
นั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าจุลินทรีย์มันมีหน้าที่ย่อย
ค่ะ
นะครับมันไม่ได้มีหน้าที่ไปทำให้ต้นไม้โต ไม่ได้มีหน้าที่ไปทำให้อะไรต่ออะไรเสียหายหรือดีขึ้นมาแต่มันมีหน้าที่ไปย่อยนะฮะแล้วก็เป็นต้นเหตุของที่มาของสิ่งต่างๆนะครับอย่างเช่นจุลินทรีย์ที่เป็นเชื้อไวรัส นะครับเป็นแบคทีเรียเป็นเชื้อราเป็นยีสต์อย่างเงี้ยมันก็จะไปทำทั้งโทษและก็ประโยชน์กับสิ่งมีชีวิตต่างๆเนาะอย่างที่พวกเราได้ยินอย่างเป็นที่เราตอนนี้เรากลัวกันมากก็คือจุลินทรีย์ไอไวรัสโควิดนี่แหละนะครับก็เป็นจุลินทรีย์ชนิดหนึ่งนะครับงั้นตรงนี้เนี่ยอยากให้พี่น้องที่ฟังรายการเนี่ยเข้าใจสมัยว่าคำว่าจุลินทรีย์เนี่ยมันไม่ได้แปลว่ามันเป็นปุ๋ยไปทำให้ต้นไม้โต
ค่ะ
นะครับ มันมีหน้าที่ก็คือไปย่อยสลายอินทรีย์วัตถุย่อยสลายเศษต่างๆนะครับแล้วทำให้มีผลพลอยได้อาจจะเป็นทั้งคุณและโทษ เป็นทั้งเชื้อโรคเป็นทั้งสิ่งที่เป็นปฏิปักษ์กับโรค นะครับแล้วก็ ผลพลอยได้มันก็แล้วแต่สิ่งที่มันไปทำให้เกิดขึ้น นะครับนั้นบางครั้งเนี่ยเราไปเข้าใจผิดจนกระทั่งเป็นความเชื่อผิดๆไปแล้วนะครับอย่างเช่นว่า จุลินทรีย์เนี่ยต้องไปเก็บเอามาจากในป่าลึกจากในก้นมหาสมุทรในอะไรเนี่ย
อืม
ซึ่ง มันไม่ต้องลำบากขนาดนั้นก็ได้นะครับ แล้วสิ่งที่ผมพยายามบอกหลายๆครั้งก็คือการที่เราทำน้ำหมักขึ้นมาเองเช่นเราไปเก็บเอาเศษผักเศษผลไม้เศษ อาหารตามร้านอาหารต่างๆเนี่ย แล้วบางครั้งเนี่ยเราเอามาถึงแล้วก็มาหมักเนี่ยมันบูดมันเน่าใช่ไหมฮะเศษอาหารต่างๆเนี่ย
ค่ะ
เราก็มาใส่กากน้ำตาลใส่หัวเชื้อใส่
ใช่
EM ลงไปแล้วเราก็หมักขึ้นมามันก็ย่อยสลายให้กลายเป็นของเหลวขึ้นมานะครับปัญหาคือ
อืมปัญหา
เวลาที่มันเกิดการบูดเน่าเนี่ยมันมีเชื้อโรคอยู่ค่ะคุณบุตริกา
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
มันมีเชื้อโรคมีสิ่งปนเปื้อนอยู่ อันพอหลายคนทำน้ำหมักต่างๆขึ้นมาเสร็จปุ๊บก็เอาน้ำหมักตรงเนี้ยไปผสมน้ำแล้วไปฉีดในพืชผักผลไม้
อืม
ปรากฏว่าพอไปฉีดเสร็จไอ้เชื้อโรคที่เรามาขยายเชื้อโดยกากน้ำตาลโดย น้ำตาลเนี่ยมันก็ขยายเพิ่มขึ้นแล้วพอเราเอาไปฉีดในผักผลไม้ก็ปรากฏว่าเชื้อโรคก็ไปติดในผักในผลไม้ นะครับเพราะว่ามีเกษตรกรที่โทรมาหาผมก็คือเอาน้ำหมักเนี่ยไปฉีดต้นผักชีปรากฏว่าผักชีเนี่ยมันเน่าทั้งแปลงเลย
อืม ค่ะ
นะครับ เขาก็ถามผมว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
นะครับ
อืม
ผมก็บอกเขาว่าเพราะว่าไอ้จุลินทรีย์ที่คุณเอาไปฉีดเนี่ยมันมีเชื้อโรคปนเปื้อนอยู่ มันเอาไปฉีดไม่ได้ ทำไม่ได้ยังไงล่ะผมหมักไปตั้ง5 ถัง
อืม
ละงานเข้าแล้วครับตั้ง5 ถังเนี่ย
ค่ะ
นะครับผมบอกว่าถ้าให้ดีเนี่ยคุณเอาน้ำหมักที่คุณหมักไว้ทั้งหมดเนี่ยไปลดลงในกองปุ๋ยหมักซะ
อืม อืม
เพื่อให้มันไปย่อยปุ๋ยหมัก แล้วก็เอาปุ๋ยหมักนั้นไปใส่ให้ต้นไม้นั้นในประโยชน์ของในเศษที่คุณไปเอามาหมักเนี่ยมันก็จะอยู่ในปุ๋ยหมักมันไม่ได้หายไปไหน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าคุณจะมาฉีดต้น คุณต้องเอาไปต้มก่อน
ค่ะ
เพื่อฆ่าเชื้อโรคที่ติดมากับไอ้สิ่งที่คุณเอามาหมัก เขาก็สงสัยว่าแล้วเอาไปต้มแล้วจุลินทรีย์มันไม่ตายหรือ
อา อา
ผมก็บอกว่ามันตายหมดเลยครับไม่เชื่อลองเอาคนไปต้มดูมันก็ตายอะนะ
<chuckles> ค่ะอาจารย์
แต่เชื้อโรคมันก็ตายอะนะถ้าเราต้มด้วยความร้อน100 องศาเป็นเวลานานพอสมควรเนี่ยส่วนใหญ่ก็ตายหมดนะครับเอาแล้วจุลินทรีย์ตายหมดจะไปฉีดเพื่ออะไรเนี่ยฮะเป็นความเข้าใจผิด
ค่ะ
ธาตุอาหารในน้ำหมักต่างๆในอะไรมันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตมันต้มไม่ตาย
อืม
เราต้องการธาตุอาหารเราไม่ได้ต้องการจุลินทรีย์
ค่ะ
นะครับงั้นเราเอาธาตุอาหารต่างๆพวกนี้ที่เกิดจากน้ำหมักที่เกิดจากการย่อยสลายของจุลินทรีย์เนี่ยเอามาต้มเพื่อฆ่าเชื้อปนเปื้อนก่อนแล้วหลังจากนั้นเราก็เอาไปผสมน้ำและฉีดต้นไม้เพื่อบำรุงต้นอันเนี้ยทำได้
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าท่านอยู่ๆเอาน้ำหมักไปฉีดเลยแล้วถ้าเกิดน้ำหมักมีโรคติดมา นั่นก็ตัวใครตัวมันนะแล้วแต่ท่านนะครับอันนี้ต้องบอกฝากไว้จริงๆด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ย
อืม ค่ะ
ไปเที่ยวเก็บ ผักผลไม้ในสวนที่มันร่วง นะครับพอมันร่วงเนี่ยมันก็จะมีเชื้อโรคติดมาแล้วก็มาหมักแล้วก็ไปฉีดซ้ำนะฮะทีนี้ร่วงทั้งสวนแล้วไม่ต้องเก็บบนต้นแล้วเก็บที่พื้นก็ได้
อืม ค่ะ อืม
นะครับนั้นมันก็กลายเป็นว่าแสดงว่าไอ้น้ำหมักนี่มันไม่ดีใช่ไหม มันไม่ได้แปลว่าดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่เรารู้หรือไม่รู้เราใช้ให้เป็นมันก็เกิดประโยชน์ใช้ไม่เป็นมันก็เกิดโทษนะครับ อันวันนี้ก็เลยต้องมาคุยกันเรื่องนี้เพราะว่าหลายคนเข้าใจผิดนะครับแต่เราไม่ได้ลงรายละเอียด
ค่ะ
ในเรื่องของวิชาการเยอะนะครับเพราะว่ามันจะปวดหัว
ค่ะ
นะครับก็เลยเอาคุยแบบภาษาชาวบ้านชาวบ้านนะครับ
อา
ก็หวังว่าคงจะได้ประโยชน์กันนะครับครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์หลายๆคนก็ทำแบบนี้แหละเอาเศษผักผลไม้นะคะเอามาหมักแล้วก็ใส่น้ำตาลเข้าไปเสร็จแล้วก็ฉีดพอได้ที่ก็เอาไปรดต้นไม้เลย แบบนี้ไม่ได้แล้วนะค่ะ
นั่นนะฮะ ครับครับดังนั้นต้องระวังให้ดีแล้วอีกมันจะมีอีกตัวหนึ่งนะฮะเขาเรียกว่าค่าการนำไฟฟ้า
ค่ะ
นะครับ
อ๋อค่าการไฟฟ้าค่ะ
ค่าการนำไฟฟ้าเนี่ยหรือค่า EC เนี่ยมันจะเข้มข้นมาก นะฮะเวลาหมักแล้วเนี่ยนั้นถ้าเราเวลาเอาไปใช้ฉีดพืชเนี่ยเราต้องเจือจางให้ดีนะฮะบางคนบอกว่าโอ้ฉีดแล้วใบไหม้แสดงว่าธาตุอาหารมันเข้มข้นไม่ใช่
อืม ค่ะ อืม
มันไม่ได้ธาตุอาหารเข้มข้นมันมีเรื่องของค่าการนำไฟฟ้านะฮะมันไปทำให้ใบไหม้
<chuckles> ค่ะ
นะครับดังนั้นท่านต้องเจือจางให้ดีนะครับต้องระวังด้วยทดลองน้อยๆก่อนนะครับครับผม
อืม ค่ะ อ๋อเป็นแบบนี้นะคะอาจารย์หลายๆคนก็ไขข้อข้องใจแล้วนะคะเอาน้ำหมักไปฉีดพ่นนะคะวิธีการก็ต้องทำให้ถูกต้องด้วยนะคะทางที่ดีเอาไปต้มก่อนนะคะให้เชื้อโรคตายนะคะเพราะว่า
ครับ
เราต้องการธาตุอาหารนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องของค่านำไฟฟ้าอย่างที่อาจารย์บอกนะคะก็เราก็สงสัยนะว่าทำไมไปฉีดพ่นแล้วใบไหม้นะคะ เกิดจากสาเหตุนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ
ครับผม
ค่ะอาจารย์ค่ะเป็นความรู้ที่นำมาฝากกันนะคะแล้วก็ใช้ได้จริงนะคะใครที่ต้องการที่จะทำให้ต้นไม้ของเราเจริญเติบโตนะคะก็เนื่องจากการใช้จุลินทรีย์นะคะเพราะว่าจุลินทรีย์เป็นผู้ที่ย่อยสลายนะคะ ไม่ได้เป็นผู้ที่ทำให้ต้นไม้โตเป็นผลพลอยได้นะคะจากการทำงานของเขานั่นเองค่ะ ค่ะอาจารย์คะวันนี้ขอบพระคุณนะคะอาจารย์ทองธรรมดาเป็นอย่างสูงค่ะเดี๋ยวโอกาสหน้าเราพูดคุยกันต่อนะคะอาจารย์คะขอบพระคุณค่ะ
ครับครับ
พูดคุยกันได้ใหม่ในรายการคุยกัน 9 โมงทางสถานีวิทยุมก.ติชมแนะนำรายการได้ที่ตู้ปน1065 ปทฝ.เกษตรศาสตร์บางเขนกทม 10903 แล้วอย่าลืม